ต้องบอกว่ากับดักเศรษฐกิจไทยกับดักประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากๆนะ
ครับ อ่า
มีการถกเถียงในเวทีมีหลายเรื่องที่แบบต้องหาทางออกกัน และเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน
แล้วก็ต้อง
พี่โอพี่ช้างก็นั่งฟังอยู่ไม่ใช่โอ้โห
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทำไมเราคัดเลือกเรื่องความคิดเห็นการมุมมองของนายแบงค์เนี่ยเข้ามานำเสนอเพราะ
ครับ
คนนี้ก็อยู่กับ real sector จริงๆ
การปล่อยกู้ประเมินความเสี่ยงรู้ความเสี่ยง
แล้วก็ รู้จริงๆ อยู่กันมานานและเป็นระดับ CEO ของแบงก์ต่างๆนะครับจะประเมินได้ดีนะครับเอาไปแบงค์แรกก่อน
ทุกแบงค์มองเห็นเรื่องตรงกันครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาในเครื่องยนต์หลักครับ แบงค์แรกอาทิตย์นันทวิทยาเป็น
เป็น CEO ของ SCBX
แบงค์ค่ายม่วงครับ
ครับ
บอกว่าเรื่องหนักที่สุดตอนนี้ช่วยแก้ไขกันหน่อยเถอะคือเรื่องของความเชื่อมั่นความศรัทธา
หัวใจตอนนี้เรื่องว่าจะแก้ยังไงนั้นไปหาที่ไหนได้เปิด ChatGPT เปิดอะไร AI ที่ไหนก็ได้รู้ว่าปัญหาที่ไทยต้องปฏิรูปคืออะไรแต่หัวใจคือต้องสร้างความเชื่อมั่นครับ
เราอยู่ใน สภาวะที่ทั้งประเทศ ขาดความเชื่อมั่น ว่าเราจะ ไทยแลนด์จะ ไปต่อแล้วก็กลับมาแข็งแรงนะครับ แต่ว่าความจำเป็นเฉพาะหน้าเนี่ยในความเห็นของผมคือเราต้องติดเครื่องยนต์นี้ให้ได้ นะครับคำถามคือเราจะติดเครื่องยนต์ ได้ยังไงถ้าเรายังทั้งประเทศ ขาดความเชื่อมั่นพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่เราจะติดเครื่องยนต์ซึ่งยังเป็นแค่ short term นะครับเครื่องยนต์ที่เราจะติดเนี่ย ผมคิดว่า มันจะต้อง ทำให้คนเนี่ย เกิดความเชื่อมั่น เกิดความเชื่อมั่นว่าจะเกิดความต่อเนื่อง เกิดความเชื่อมั่นว่าเราจะไม่แตกแยก เกิดความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เรากำลังจะไปนั้นเนี่ยมันไปทิศไหนมันไปที่ไหนจะทำอะไรนะครับ สิ่งที่รัฐบาลที่แล้วหลายเรื่องที่คิดจะทำ จากนี้ไปทุกวันนี้มีใครตอบได้บ้างว่าเรายังจะทำต่อ หรือเราจะยังไม่ทำแล้วหรือเราจะกำลังจะทำอะไรนะครับปัญหาในเชิงโครงสร้างอย่างเช่นเรากำลังใกล้จะ hit limit ของ resource ก็คือหนี้สาธารณะที่ทุกวันนี้จะเก็บได้น้อยลงในเชิงของรายได้นะครับแต่เรายังมีรายจ่ายประจำที่คงที่ แล้วเราจะเหลืองบลงทุนเท่าไหร่ ถ้าเครื่องยนต์มันไม่ติดเนี่ยเราไม่เอาเงินไปซื้อน้ำมันมาเติมเข้าไปเนี่ยเครื่องยนต์มันจะติดไหมล่ะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องการปฏิรูปบางอย่างอย่างเช่น เราพูดถึงเรื่องหนี้สาธารณะเนี่ย เรื่องหนี้ครัวเรือนผมไม่พูดเดี๋ยวคุณปิติมาพูดอยู่แล้วนะครับ เรื่องหนี้สาธารณะนอกจากเรื่องของการที่เราคิดว่าทำไมเราถึงจะสื่อสารกับ ประเทศไม่ได้ว่าเราจะต้องใช้ resource เพื่อมาลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้ในระยะยาวเนี่ย ทำไมเราไม่กล้าพูด อีกด้านหนึ่ง ถ้าเราจะปฏิรูปเรื่องของระบบบัตเจต ของราชการเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสพูดนอกห้อง ทำไงเราจะ ลด งบประมาณทางด้านรายจ่ายประจำ เพิ่มสัดส่วนของการลงทุน ภายใต้งบประมาณทั้งหมดเราจะปฏิรูปตรงนั้นได้หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ตรงนั้นเราก็ไม่เหลือรีซอสเพราะอีกข้างหนึ่งเราก็บอกไม่เราก็จะไม่กู้เกิน ผมยังคิดว่าตัวเราเองยังขาด การที่จะกล้าเผชิญกับปัญหาที่แท้จริงแล้วก็แคร็กมันนะ ท่านรัฐมนตรีพูดเมื่อกี้อันนี้ด้วยความ สนับสนุนนะครับไม่ได้เห็นต่าง ท่านพูดหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ท่านพูดนั้น กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบหรือเปล่า หลายเรื่องเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรบวกกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วทำงาน ปัจจุบันนี้หลายๆกระทรวงนี้ทำงานด้วย KPI เดียวกันหรือเปล่า ด้วยเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่เรา ผมว่าต้องฝากรัฐบาลนะครับแล้วก็ ภาคเอกชนเนี่ยผมเชื่อว่าพร้อม การสร้างความเชื่อมั่นธนาคารถ้าถูกบอกว่า เราจะไปข้างหน้าแล้วนะ คุณจงเชื่อกันว่าเราจะปล่อยสินเชื่อบ้านได้นะเราจะปล่อยสินเชื่อรถยนต์ได้นะเราเพราะรัฐบาลเพราะเราจะลงทุนเพราะเราจะทำให้ประเทศไปข้างหน้าด้วยความต่อเนื่องเนี่ย ผมว่ามันไม่มีชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่จะ ไปคนเดียวแล้วเครื่องมันจะติดมันต้องไปด้วยกัน แต่ความเชื่อมั่นเนี้ยมันจะต้อง เกิด ต้องมีการให้น้ำหนักในการที่จะ มองเห็นและรู้ว่าเรากำลังจะต้องติดเครื่องยนต์
ความเชื่อมั่นคือมุมมองที่แบบน่าวิตกที่คุณอาทิตย์บอกว่าเป็นน่าห่วงที่สุดถ้าตราบใดประเทศไม่สามารถความฟื้นความเชื่อมั่นมาได้เนี่ยไม่ต้องพูดว่าจะทำอย่างอื่นเพราะลำบาก
พี่
นายแบงค์คนที่สอง
นายแบงค์คนที่สองเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นมือปฏิบัติการจริงนะ
ครับ
รู้ลึกและโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรากฐานส่วนใหญ่ของประเทศ
อ่า
คือคนตัวเล็กตั้งแต่ 1,000 ล้านต่ำลงมาจนถึง
ที่
ต่ำสุดนั่นแหละ
อันนี้คือ CEO ของ TTB นะ
ทหารไทยธนาชาติครับ
TMB ธนาชาติที่ควบรวมกันแล้วเป็นห่วงเรื่องหนี้
ครับ เรื่องนี้เลยปัญหาใหญ่มากนะนี่นะ
ใช่
ครับ
และโดยเฉพาะมีการโชว์ตัวเลขในเวทีสัมมนาด้วยและนี่ที่น่าห่วงที่สุดและเป็นทิศทางเดียวกับที่รัฐบาลจะแก้ไขหลังอย่างนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ท่านรองนายกเอกนิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังเนี่ยเคยเป็นประธาน TTB
ใช่
และเห็นตัวเลขพร้อมๆกับคุณปิตินี่แหละ
อ่า
ก็คือหนี้ต่ำแสนทำไมคุณปิติถึงห่วงว่าหนี้ต่ำแสนต้องเร่งแก้อย่างเร่งด่วนครับ
เรื่องแรกเราต้องมีข้อมูล ที่ สมบูรณ์และเป็นภาคบังคับนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ Data แล้วก็เรื่อง Credit Bureau เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งต้องมีแต่ทุกครั้งซึ่งมีการเมืองจากการเลือกตั้งเกิดขึ้นสิ่งแรกที่ทุกครั้งจะพูดกันก็คือยุบ NCB นะครับทำไมแบบนั้นล่ะ สิ่งที่ต้องทำคือจริงๆแล้วเราต้องทำให้ NCB เนี่ยเป็นภาคบังคับแล้วเป็นหน้าที่ที่ทุกคนที่ทำหน้าที่ปล่อยกู้ต้องเอาข้อมูลมาใส่ NCB นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นได้แปลว่าแกนที่2คือประชาชนคนไทยทุกคนจะมี credit score แล้วเมื่อมีคะแนนเหมือนคล้ายๆมีใบเกรดนะครับด้วยใบเกรดแบบนี้เนี่ย คุณจะเอาไปกู้แบงค์ไหนได้ราคาเท่าไหร่แปลว่าธนาคารหรือสถาบันการเงินแต่ละแห่งก็ต้องโปร่งใสว่าถ้าคะแนนเท่านี้จะให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นได้เนี่ยมันถึงป้องกันได้ว่าไม่ใช่ปล่อยกู้กันแบบไม่มีข้อมูล ใครอยากทำอะไรทำอยากคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่คิดนะครับแอบแอบเอาไว้นะครับลูกหนี้ก็ไม่รู้ว่าการที่กู้เกินตัวทำในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะเกิดผลลัพธ์อะไรกับเขา แล้วแบงก์เองก็จะไม่ cross subsidize หนี้ครัวเรือนไม่ใช่ปัญหาของหนี้ครัวเรือนแต่มันเป็นปัญหาของรายได้ครัวเรือนและแกปนั้นเนี่ยไปก่อให้เกิดการกู้ แต่การกู้แบบไม่บรรยะบัญญังการกู้แบบ ไม่เป็นธรรมต่อลูกหนี้ก็คือ ไม่มีจ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวกู้ใหม่ไปทบ ที่ดอกเบี้ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนี้มันถึงโตเร็วมากกว่าส่วนต่างของรายได้กับค่าใช้จ่ายเยอะมาก ดังนั้นแล้วถ้าเราไม่มีการมีกติกากลางที่ไม่ว่าอยู่กับใคร อยู่กับกระทรวงเกษตรอยู่กับกระทรวงการคลังอยู่แบงก์ชาติต้องอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันเนี่ยลูกหนี้ตาย ดังนั้นแล้วที่เขียนอยู่เนี่ยครับไม่ว่าเป็นแบงก์ไม่ว่าเป็น SFI ไม่ว่า non bank AMC คือบริษัทตามหนี้หรือสหกรณ์เนี่ยต้องอยู่ภายใต้กรอบเดียวกัน แท่งกลางเป็นแท่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ mandatory credit score นะครับ ตอนที่พวกเราทำคุณสู้เราช่วยภาค 1 และภาค 2เนี่ยเห็นชัดเจนมาก ถ้าลูกหนี้มีอะไรต้องสูญเสียเขาสู้ หนี้บ้านนะครับ100 คนพอไปหยิบยื่นโปรแกรมคุณสู้เราช่วยบอกไม่ต้องจ่ายดอกจ่ายแล้วตัดต้นอย่างเดียว3 ปี เราหาลูกหนี้เจอ 90% นะครับ และ 80% บอกผมเข้าโปรแกรมแปลว่า 98 72 ผลสัมฤทธิ์ 70% หนี้รถยนต์นะครับ โทรไป100 คน 70 คนหาตัวเจอ อีก 40% บอกรับยาแปลว่าผลสัมฤทธิ์ 74 28 ไม่ถึง 30% เพราะอะไรลูกหนี้บอกไม่เป็นไรแบงค์ยึดรถฉันไม่ได้หรอกฉันขับหนีแยกชิ้นส่วนนะครับขายข้ามชายแดน พอเป็นหนี้ personal loan เนี่ย100 คนโทรตามเจอแค่ 40 คน และ 30 คนบอกรับยาพร้อมสู้นะครับเพราะมีบ้านเขาต้องเสียบ้านนะ มีรถเขาอาจจะเสียรถ หรือเอารถไปขายทิ้ง แต่พอ personal loan เขารู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสีย แต่จริง ๆ เขาได้เสียไปแล้ว คือความน่าเชื่อถือของเขา นั้น 3 ขาเนี่ยต้องเกิดขึ้นและมันกำลังเกิดขึ้นนะครับ โดยที่รัฐบาลนี้พยายามที่จะทำก็คือ 1. การแก้หนี้ครัวเรือนเอา 70%ให้หายไปนะครับ ถ้าทำสิ่งนั้นได้เนี่ยอันนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรกของประเทศไทย เพราะถ้าคน 6-70 ล้านคน จมปลักอยู่กับกองหนี้เป็นแบบนี้เนี่ยจะทำอีกกี่เรื่องเราก็คงไม่มีแรงซื้อในประเทศนะครับ แล้วเราก็คงไม่สามารถ out the trap แต่ในมุมกลับกัน ถ้าเราแก้เรื่องนี้ได้ ผมก็เชื่อว่าประเทศไทยเดินต่อได้ ก็ขอฝากไว้กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ผ่านไปสองท่านแล้ว
ครับ
ยังมี CEO อีกท่านหนึ่งจากแบงก์สีอะไรนะ
แบงค์สีเขียวครับ
แบงค์สีเขียว
โอ้โห
สองแบงค์แบงค์สีม่วงบอกว่าต้องเร่งดำเนินการทำให้ความเชื่อมั่นกลับคืนมา
อืม
แบงค์สีน้ำเงิน blue blue เหมือนกันคือ TTB
TTB
TTB บอกว่าหนี้ท่วมหัวจนคนเอาตัวไม่รอด และกำลังคุกคามคนที่เป็นหนี้ระดับแสนต้องแก้ไขเร่งแก้ไขก่อน
แล้วแบงค์สีเขียวอะว่าไง
แบงค์สีเขียวพูดเรื่องหนึ่งเรื่องการเงินในกระเป๋าของคน
คือต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของแบงก์กสิกรที่ผ่านมาเนี่ยก็คว้ารางวัลเยอะมากนะว่าด้วยเรื่องของ sustain ความยั่งยืน
อ่า อ่า
และพอเวทีนี้เลยมุ่งเน้นว่าด้วยการเงินที่ยั่งยืนครับ
พอโจทย์ที่ได้รับมอบหมายว่าการเงินที่ยั่งยืนที่จะเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ ก็มาแปลในใจว่าถ้าอย่างนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะการเงินที่ยั่งยืน การเงินที่ยั่งยืนในความหมายที่แปลก็คือว่ามันคือการจัดสรรเงินทุนสินเชื่อต่างๆ ให้สอดคล้องกับประเด็นทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการจัดสรรทรัพยากรนี้มันเป็นไปเพื่อความมั่นคงและทั่วถึงมาดูกับดักค่ะ Middle Income Trap นะคะ พวกเราเคยเห็นรูปนี้แล้วล่ะแต่คำถามค่ะ เราเคยรู้ไหมว่าเราประเทศไทยติดกับดัก Middle Income Trap เนี่ยนานแค่ไหนแล้ว 40 ปี 40 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อยากให้โฟกัสใน 10 ปีล่าสุดนะคะ10 12 ปีล่าสุด เราก็จะเห็นเลยของประเทศไทยเนี่ยเป็นเส้นสีเหลืองนะคะสีเหลืองที่เขียนว่าไทยแลนด์ตัวนั้นนะคะใน 10 ปีย้อนหลังเนี่ยแทบไม่มีการโตเลยนะคะคราวนี้เนี่ยแล้วเราเลขอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเรากับดักรายได้ปานกลาง เราคือ 7,200 เหรียญต่อปีนะคะ 7,200 เหรียญต่อปี ถ้าจะพ้นกับดักอันนี้ต้องได้ 12,600 เหรียญต่อปี แปลว่าต่อเดือนเนี่ยคือจาก 20,000 บาทนะคะวันนี้ของเราเนี่ย 20,000 บาทต่อเดือน นะคะต่อคนต้องกลายเป็น 35,000 บาท คร่าวๆนะคะ 35,000 บาทต่อเดือน นั่นคือโจทย์ว่าถ้าเราจะ move ไปอย่างนี้ คราวนี้ทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรก็คือไปดูกันต่อ ก็จะมีประเด็น3ประเด็นหลักๆพื้นฐานด้วยกันก็คือ ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ สถาบันการเงินธนาคารเนี่ยแล้วนะคะแล้วก็ภาคเอกชน ภาคธุรกิจและประชาชน เพราะฉะนั้นภาครัฐต้องทำอะไรบ้างนะคะในการที่จะปรับให้พื้นฐานทางเศรษฐกิจเราดี เพราะฉะนั้นนโยบายของภาครัฐ กลไกในการที่พัฒนาให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ SME และก็ในเรื่องของ การกำจัดอุปสรรค ต่างๆในการทำธุรกิจ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทำอย่างไรที่ให้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยทำให้เท่าเทียมกัน ถัดไปก็คือของ นักธุรกิจนะคะภาคเอกชน สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าหนี้นอกระบบเราย้ายกลับเข้ามาอยู่ในระบบกันเถอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาคุยกับสถาบันการเงิน กับธนาคารที่เป็นธนาคารหลักของท่านนะคะแล้วก็มาคุยในขณะเดียวกันเรื่อง liquidity ค่ะ ก็คุยกับสถาบันการเงินนั้นแหละ ถัดไป productivity นะคะเพิ่ม productivity ในส่วนที่เป็นทั้งการผลิตทั้ง การดำเนินงานนะคะต้องเพิ่ม productivity ต้องหารายได้ต้องเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงลูกค้านะคะให้เราสามารถเพิ่มแหล่งรายได้ได้ อันนี้มาดูภาคธนาคารไม่ได้บอกว่าทุกคนทำหมดและธนาคารไม่ต้องทำนะคะสิ่งที่ธนาคารทำก็คือว่า เรามีหน้าที่ ที่จะจัดสรรทรัพยากร สินเชื่อเงินลงทุนทั้งหลายให้ไปอยู่ในที่ที่ใช่นะคะให้ไปอยู่ใน sector ที่เขาจะไปต่อยอดและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ นะคะเพราะว่าทรัพยากรมีจำกัด เราต้องใส่เงินเข้าไปในที่ที่ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของ financial inclusion เรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะและทำให้ลูกค้าเรา future ready ให้มีความแข็งแกร่งในเชิงเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าเศรษฐกิจผันผวนอย่างไรเขาต้องมีความแข็งแกร่ง
นี่แค่มุมมอง
ครับ
ของนายแบงค์นะและยังมีมุมมองของนักวิชาการเนี่ยถ้าในเวทีเอารู้แบบมานะของอาจารย์นิพนธ์
อืม
อืม
พี่โอพี่ช้างพูดถึงโครงสร้างเกษตร
ดี
ครับ
อืม
โอ้โหแบบถ้าใครนั่งฟังแล้วผมแบบหดหู่มากนะ
ผมนั่งสนทนาก่อนที่อาจารย์นิพนธ์จะขึ้นพูด
ถูก
อ่า
อาจารย์บอกว่า เมืองไทยเนี่ยไม่ได้ปรับวิถีการผลิตมานาน
นั่นแหละไม่ปรับนะ
ใช่
ไม่ปรับ
และไม่มีนวัตกรรมไม่มีงานวิจัยเกี่ยวกับภาคเกษตรมานานนะ
นี่เป็นมิสเตอร์ภาคเกษตรนิพนธ์พัวพงศธร
ขณะที่ประเทศอื่นก็ไปไกลแล้วนะ คือ เกษตรที่เป็นหลักๆสินค้าหลักๆเราเนี่ยไม่มีการพัฒนาแล้วปัญหาเครื่องโครงสร้างเนี่ยเพราะฉะนั้นใหญ่มากๆเป็นโจทย์ของรัฐบาลเลยฮะ
ครับ
พี่วีผมว่า3คนที่ยนตามช่องของ3แบงค์นะ
ครับ
ไม่ได้เสนอแต่ปัญหานะ
นี่
ยังเสนอทางออกให้แก้ไขไปด้วยนะ
ทีนี้3นายแบงค์เสนอเนี่ยนะ3สีต้องฟังไหม
ผมว่าถ้าสามสีไม่ฟังเนี่ยจะอับจนไปด้วยปัญญานะ
ครับ
หัวใจหนึ่งที่คุณอาทิตย์พยายามบอกว่าทำไมถ้าเห็นปัญหาด้วยกันเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆมาช่วยกันเคลื่อนไหมเพราะที่ผ่านมาเห็นว่าถ้า สีนี้ขึ้น
ครับ
เลือกอีกสีหนึ่งจะต่อต้านทันทีแม้จะเป็นเรื่องดีของประเทศ
ไม่เอานโยบาย
ไม่เอานโยบายพออีกสีขึ้นไอ้นี้ก็แย้งทั้งที่นโยบายการแก้ปัญหาของสีนั้นถูกต้อง
อ่า
ทำยังไงให้คนนักการเมืองมันร่วมกันและมองว่าอะไรที่ควรจะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างกับดักของประเทศไทย